สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเพชรพากินพาเที่ยว Channel นะคะ วันนี้เพชรก็พาทุกคนมาอยู่กันที่ช่างชุ่ยนะคะ ช่างชุ่ยเป็นตลาดนัดมือสองนะคะ ทุกคนที่รวมแบบมีของวินเทจ มีเสื้อผ้ากระเป๋ารองเท้ามีทุกอย่างครบเลย วันนี้เพชรก็พาทุกคนมาเดินช่างชุ่ยนะคะ เอ่อวันนี้ทุกคนไม่ต้องแปลกใจนะคะว่าเออคลิปนี้ทำไมเพชรมาแบบแนวพากย์เสียงอะไรเงี้ย เนื่องจากว่าวันที่เราไปถ่ายคลิปนะคะ แล้วก็แบบ มีเสียงเพลงเสียงดนตรีติดขึ้นมาอะไรเงี้ย คลิปของเราก็เลยแบบติดติดลิขสิทธิ์ เราก็เลยเสียดายคลิปเลยทุกคนคือแบบเราตั้งใจถ่ายมากเลยนะคลิปนี้คือแบบตั้งใจ แล้วก็โดนโดนโดนตากล้องแบบ มือกล้องของเราแกล้งไปแล้วหนึ่งนะคะ นางก็คือแบบเสยกล้องขึ้นหน้าเราอย่างเดียว <laughs> อะไรเงี้ย อันนี้นะคะ เข้าเรื่องกันต่อเลยนี่ ถ้าใครจะมาช่างชุ่ยนะคะ นี่สังเกตง่ายๆเลยค่ะ ลงสะพานผัก ลงสะพานนะ ลงสะพานอะไรนะ ฝั่งธนลงมาแล้วก็จะเจอน้องสุนัขตัวนี้เลย น้องหมาตัวใหญ่ๆนี่เลยนะคะ ก็คือหน้าทางเข้าของเขานี่เราก็จะพาทุกคนเข้ามากันเลยเนาะ นี่ค่ะทางเข้าของเขานี่สังเกตง่ายเลยค่ะ เข้ามาปุ๊บ signature ของเขาก็คือเครื่องบินจ้ะ นี่เห็นไหมลำใหญ่ๆเลยเนี่ย ใช่ตลาดก็คือจะเป็นตรงเครื่องบินเลยนะ แล้วก็นี่ค่ะ แล้วก็เจอร้านแรกเลยก็คือจะเป็นข้อมือนะทุกคน ก็คือหกสิบบาท อันนี้คือมือหนึ่งนะ พี่เขาทำใหม่ๆเลย นี่แล้วก็มีแบบแกะสลักนะ ใช่ เป็นที่วางโทรศัพท์ด้วย นี่ร้านเขาก็คือเป็นร้านแรกที่เดินเข้ามาปุ๊บก็จะเจอเลย นี่มีแบบมีเยอะแยะเลยค่ะ นี่แล้วเราก็เดินต่อมาอีกเดินมาเรื่อยๆ จริงๆตลาดเป็นตลาดนัดที่ไม่ใหญ่มากนะทุกคนแต่แบบของขายก็ก็เยอะก็ครบเนาะแล้วก็ราคาดีเนาะแล้วร้านนี้ก็คือจะเป็นเป็นพวงกุญแจกับโมเดลเนาะเป็นร้านโมเดลร้านพี่แกน่ารักอะตะมุตะมิมากเลยเนี่ย พี่แกกำลังแบบจัดเรียงของคือตอนที่เราไปเป็นเวลาห้าโมงครึ่งเนาะห้าโมงครึ่งคือเขากำลังแบบกำลังตั้งกันเลยอะไรเงี้ย นี่สิบบาท อันนี้เป็นพวงกุญแจนะทุกคนคือน่ารักมาก มีหลายลายให้เลือก มีสิบบาทสิบห้าบาทนี่ อันนี้ก็คือตะมุตะมิมาก แต่ว่าใหญ่ไปเนาะใส่กระเป๋าลำบากอะไรเงี้ย นี่ร้านพี่แกมีเยอะแยะเลยนะทุกคน แล้วร้านก็น่ารักมาก เนี่ยมีตั้งแต่แบบราคาสิบบาทถึงหนึ่งร้อยเนาะ นี่แล้วเราก็เดินกันมาต่ออีกนิดนึงเนี่ย ก็จะเริ่มมีละ อันนี้จะเป็นสูทเนาะ จะเป็นสูทกับกางเกง คือกางเกงตัวละร้อยสองแถมหนึ่ง คุ้มไปอีก คุ้มไม่ไหว ซื้อกางเกงได้สองแถมหนึ่งทุกคน แล้วนี้ก็คือแบบ ทางเข้าก็คือจะมีร้านอาหารนะ ร้านอาหารที่นี่คือเยอะ เยอะกว่าเสื้อผ้า เยอะกว่าอะไร ก็คือร้านอาหาร คือเยอะมาก มีแบบ มีทั้งแบบนั่งชิล มีบุฟเฟ่ต์ มีอะไรด้วยนะ นี่ถ้าใครสนใจไปเดินก็นี่เลย นี่ร้านนี้ก็จะเป็นเสื้อเนาะ ในลาวนี่คือตัวละยี่สิบบาทนะทุกคน เป็นเสื้อแบบ เคาน์เตอร์แบรนด์อะเป็นวินเทจมาจากแบบ เป็นแบรนด์ของแบรนด์นอกอะใช่ อันนี้ราวนี้ก็จะเป็นกางเกง เป็นแขนยาวอะไรเงี้ย เป็นเสื้อแขนยาวเนาะ ตัวละสี่สิบนี่ แล้วก็ฝั่งนี้ก็คือจะเป็นร้านอาหารเนาะ ก็คือร้านอาหารเขาเยอะ แล้วเขาตกแต่งได้แบบ น่ารักตะมุตะมิมาก นี่ ใครสนใจก็ลองไปเดินดูได้นะ ช่างชุ่ยนี่ อันนี้ก็จะมีแบบตุ๊กตา นี่เห็นไหมร้านอาหารก็มี แล้วก็ร้านร้านเสื้อผ้า ร้านขายของเนี่ย ตลาดจะอยู่ใต้ท้องเครื่องบินเลยเนาะทุกคน นี่ อันนี้ก็คือจะเป็นมัดย้อมนะคะ สามตัวร้อย คือถูกมาก สวยนะ ผ้าก็ดีด้วย นี่ แล้วนี่ เราก็จัดไปแล้วเนาะ ขากลับเราได้จัดไปแล้วร้านนี้ใช่ นี่ ก็คือทั้งข้างบนข้างล่างคือราคาเดียวกันนะทุกคน ทุกใช้ด้วย นี่ แล้วก็เออใช่ นี่จะมีตู้เกมด้วยนะทุกคน นี่ แล้วก็เดินเข้ามา นี่ ตรงข้างหน้าก็จะมีน้องเขานั่งอยู่เนาะ นี่ดูท่าทางจะเหงา นั่งเป็นเพื่อนน้องซะหน่อย เออ นิดนึงก็เอา <laughs> นี่ คือแบบ ตอนนี้คือแบบยังเห็นไม่เยอะ เพราะว่าร้านเพิ่งตั้งเนาะ เราไปเร็วมาก คือแบบเราไปห้าโมงครึ่ง ยังมีร้านที่ตั้งไม่เสร็จเลย นี่เราก็เข้ามาดูตู้เกม เหมือนเลยนะทุกคน เหมือนในห้างเลย ก็คืออันเดียวกันเลยเนี่ย เริ่มต้นที่หนึ่งเหรียญ หนึ่งเหรียญก็คือสิบบาทนะทุกคน มีตู้ให้แลกเหรียญนะคะนี่ อันนี้ก็จะเป็นพวงกุญแจน่ารักน่ารัก นี่ ก็คือหยอดลงไปแล้วก็คีบเลยจ้ะ สิบบาท สิบบาทแล้วก็แบบสำหรับคนที่ชอบแบบลุ้นอะไรเงี้ย นี่ ถ้าเราจ่ายเงินปุ๊บ ถ้าในร้านเราก็จะหยิบเลือกได้เลย แต่นี่เราเลือกไม่ได้นะทุกคน เราต้องมาลุ้น นี่ ลุ้นว่าจะได้หรือไม่ได้แล้วนี่ มีเยอะนะนี่ นี่เห็นไหม ทุกคนเห็นเครื่องบินไหมนี่เลย signature ของเขาเลยนะเครื่องบินอะ นี่เราก็จะเดินต่อไปค่ะ เราก็จะเดินจะเดินไปเรื่อยๆ เดินตลาดเนาะมันต้องใช้เวลานี่ เราก็เดินไปอีก เดินมาอีกนิดนึงเราก็จะเจอกับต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 ับนี่ มีกางเกง มีทั้งของผู้หญิงและของผู้ชายนะ มีของเด็กด้วยนะ นี่ อันนี้ก็คือพี่เขากำลังจัดร้านอยู่เนาะ นี่อันนี้ก็จะเป็นประตูหลังเนาะทุกคน นี่อันนี้ก็คือจะเป็นร้านก๋วยเตี๋ยว เตี๋ยวเรือบิน ตอนแรกเราก็เอ๊ะ ทำไมเขาถึงตั้งชื่อว่าเตี๋ยวเรือบิน มองมองทุกคนสังเกตเห็นไหมนะมอง มองแล้วก็เห็นเครื่องบินข้างบน อ๋อ ก็เลยนึกได้ อ๋อ จริงๆแล้วเขาขายก๋วยเตี๋ยวเรือ แต่มีเครื่องบินข้างบนหรือเปล่า เขาก็เลย ตั้งชื่อว่าเตี๋ยวเรือบิน หรือเปล่านะ อันนี้ อันนี้ไม่แน่ใจเนาะ นี่ อันนี้ก็คือเป็นชุดเดรสเนาะทุกคน ร้านนี้จะมีทั้งชุดเดรสแล้วก็กางเกงยีนขาสั้นเนาะ เสื้อผ้าที่นี่คือดีนะทุกคน ราคาถูกนะคะ คือแบบยังสวยอะ่ะ แบบ ทุกตัวคือแบบ เขาผ่านการซักมาแล้ว คือกลิ่นจะหอมแบบน้ำยาปรับผ้านุ่มอะไรเงี้ย เป็นมือ เป็นมือสองที่แบบสภาพดี ราคาดี ราคาคือมีหลักสิบ มีตั้งแต่ยี่สิบขึ้นไปเนาะ นี่ แพงสุดก็ไม่เกินร้อยห้าสิบประมาณนั้นนะคะ เนี่ย เห็นไหมทุกคนคือแบบพี่เขายังตั้งร้านไม่เสร็จเลย <laughs> เราก็ไปเร็วเนาะ ไปเร็วคนก็ยังไม่เยอะ เพราะว่าร้านค้าเขายังเปิดไม่เสร็จ นี่ เราก็ไปเดินแบบเดินคร่าวๆดูก่อนอะไรเงี้ย เนี่ย แล้วก็เป็นเสื้อผ้าอีกแล้วนี่ อันนี้ก็คือแบบ เป็นชุดเนาะ ถ้วยจานชาม แล้วก็มีแก้ว มีแก้ว มีแก้วไวน์ด้วยนะทุกคน นี่ นี่ค่ะ เป็นเสื้อผ้าเหมือนเดิม <laughs> แล้วเขาก็ยังไม่ได้ตั้งเหมือนเดิม เพราะว่ามาเร็ว นี่แล้วเราก็เดินต่อไปอีกนิดนึง ใช่ ตรงนี้จะมีแบบร้านอาหารเยอะมากเลยนะ ถ้าเราเดินไปอีก เดินตรงไปก็คือแบบ จะเจอแบบเหมือนสวนนะทุกคน เหมือนสวนสาธารณะเนี่ยข้างหลังเรา แต่จริงๆแล้วเป็นร้านอาหาร บรรยากาศคือดีมากนะ ที่นี่คือบรรยากาศดี ดีจริงๆ นี่แล้วเราก็แบบ นี่ค่ะ เห็นไหม เห็นกระเป๋าไหมทุกคน เห็นไหม คือเขายังตั้งไม่เสร็จอะ <laughs> นี่ ไม่ต้องตกใจนะคะ คลิปนี้ขอพากย์เสียงเอาเนาะ เพราะว่าคลิปนี้เราตั้งใจมากๆเลยเนาะทุกคน คือเสียดายคลิปอะ ล่ะเนี่ยค่ะหกสิบบาทสองตัวร้อยคือสวยมาก สภาพคือยังใหม่เลย นี่ค่ะหกสิบบาทหนึ่งร้อยบาทเนาะ อันนี้จะเป็นชุดเดทนี่ แล้วฝั่งนี้ก็จะเป็นกางเกงจ้ะ กางเกงตัวละหกสิบบาทเนาะสองตัวร้อยหนึ่ง นี่ อันนี้ก็ฝั่งนี้จะเป็นตัวละสี่สิบเป็นเสื้อ เป็นกางเกง นี่อันนี้คือแบบสำหรับแบบ ของของคนมีอายุขึ้นมานิดนึง ของผู้ใหญ่นิดนึงอะไรอย่างเงี้ย ตัวร้อยห้าสิบนี่ แล้วก็จะมีต้นไม้ด้วย แล้วฝั่งนี้ก็จะเป็นเสื้อผ้าเหมือนเดิม แล้วก็จะเป็นมัดย้อมตัวละห้าสิบบาท นี่ ก็คือแบบ สวยนะทุกคน อันนี้คือแบบสวยๆทั้งนั้นเลยนี่ สำหรับใครที่สนใจแบบอุ้ยเสื้อผ้าหาแบบ หาเสื้อผ้ามือสองราคาดีอะไรเงี้ย นี่ราคาหลักสิบเลยข้างหลังคือตัวละยี่สิบคือ ดูดีนะทุกคนดูดีนะ แบบมีบางที่ที่เราไปตลาดใช่ไหมแล้วเราก็จะซื้อแบบ ซื้อมาแล้วมันจะมีแบบ กลิ่นที่แบบว่า อืมมันไม่ใช่กลิ่นที่เขาซักมา แต่อันนี้คือ เสื้อผ้าเขาซักมาเรียบร้อยแล้ว ก็คือจะเป็นกลิ่น กลิ่นน้ำยาปรับผ้านุ่มเลยนะ นี่ แล้วนี่นะคะสำหรับวันนี้นะคะก็คือ เราก็พาทุกคนมาเดินที่ช่างชุ่ยเนาะ คลิปนี้นะคะเราอยากจะบอกทุกคนเลยนะคะว่า คลิปนี้เพชรตั้งใจไปถ่ายมากๆเลย แล้วก็ จริงๆเราถ่ายไปหลายวันแล้วคือเราเสียใจแล้วพยายามตัดพยายามอะไรเสียงที่แบบแทรกเข้ามาแล้วเพลงแล้วก็ดนตรีที่แทรกเข้ามาเนาะแต่แบบ เออมันแบบมันไม่ได้จริงๆอะไรอย่างเงี้ย พยายามยังไงก็ยังติดลิขสิทธิ์อยู่ดีเราก็เลยแบบ คลิปนี้ก็ขออนุญาตนะคะ แบบว่ามาทำการแบบ พากย์เสียงเอาอะไรอย่างเงี้ย สำหรับช่างชุ่ยนะคะ ชอบหรือว่าไม่ชอบยังไง ทุกคนติชมได้นะคะ แล้วก็แบบแนะนำได้นะว่าอยากให้เราไปที่ไหนไปทำตรงนี้คอนเทนต์ตรงนี้อะไรอย่างนี้เนาะ มีแบบที่ดีๆเนี่ย ก็แนะนำมาได้นะคะ ยังไงก็อย่าลืมด้วยนะคะ ฝากด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เพชรด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เพชรทำคลิปต่อๆไปนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ